สวัสดีครับ พบกันตามเคยนะครับ กับวิทย์สไตล์บ้านๆนะครับ วันนี้นะครับผมจะพามาดูเจ้าตัวรีโว่นะครับ ขึ้นเนินนะครับ โดยไม่เหยียบคันเร่งนะครับ เนินประมาณนี้นะครับ อ่า ก็สูงอยู่นะครับเดี๋ยวผม พาให้ดูนะครับ ถ่ายให้ดูนะครับ นี่นะครับ เนินนะครับ ตัวรถอยู่ข้างล่างนู้นนะครับ นี่นะครับ เนินสูงประมาณนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวผมขอลงไปข้างล่างแป๊บนึงนะครับ นี่นะครับ มาถึงแล้วนะครับ ก็สูงใช้ได้อยู่นะครับ เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูอีกทีนะครับ นี่นะครับ เนินสูงประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองขึ้นโดยไม่เหยียบไม่เหยียบคันเร่งนะครับ จะปล่อยให้มันไหลขึ้นไปคนเดียวนะครับ ไอตัวนี้เป็นตัว สองจุดสี่ Prerunner นะครับ เครื่อง สองจุดสี่ นะครับ ไม่ใช่เครื่อง สองจุดแปด นะครับ ไม่ได้ทำเครื่องไม่ได้ทำอะไรมาสักอย่างเลยนะครับ อ่า เดี๋ยวพาไปชมกันเลยนะครับ ตอนนี้นะครับ ผมเข้ามาอยู่ภายในรถแล้วนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมขอสตาร์ทรถก่อนนะครับ อันนี้นะครับ เดี๋ยวผม จะปล่อยให้มันขึ้นไปคนเดียวนะครับ อันนี้ผมเปิดแอร์ด้วยนะครับ นี่นะครับ เปิดแอร์ด้วยนะครับ นี่นะครับ อันนี้ไม่ใช่โฟวินนะครับ ไม่ใช่อะไรเลยนะครับ ธรรมดานะครับ ถ้าเป็นโฟวินจะมีที่นี่นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะเหยียบ จะเหยียบคลัตช์แล้วก็เข้าเกียร์แล้วก็ให้มันไหลขึ้นไปคนเดียวนะครับ เดี๋ยวมาชมกันเลยครับ นี่นะครับ เข้าเกียร์หนึ่งแล้วนะครับ ปลดเบรกมือนะครับ อันนี้นะครับ ปล่อยคลัตช์แล้วนะครับ รถ เริ่มไหลแล้วนะครับ อันนี้นะครับ ไปแล้วนะครับ นี่นะครับ ผมไม่ได้เหยียบคันเร่งนะครับ ไม่ค่อยเห็นนะครับ เดี๋ยวผมเอาใหม่นะครับ เดี๋ยวผมขอถอยใหม่นะครับ อ่านี่นะครับ ผมปะบอกออกแล้วนะครับ มันไม่ค่อยถนัดในการถ่ายเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผม จะทำให้ดูนะครับ เข้าเกียร์หนึ่งแล้วนะครับ เข้าเกียร์หนึ่งแล้วนะครับ ปล่อยคลัตช์แล้วนะครับ ปล่อยเบรกแล้วนะครับ นี่ครับ ไหลขึ้นไปแล้วนะ ไม่ได้แตะคันเร่งนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ไหลขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ปล่อยหมดแล้วนะครับ อันนี้นะครับ ขึ้นมาสุดแล้วนะครับ อันนี้นะครับ ขึ้นมาสุดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมออกไปดู ถ่ายข้างนอกดูนะครับ นี่นะครับ ขึ้นมาแล้วนะครับ เนินประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ลาขอลากันไปก่อนนะครับ แค่นี้นะครับ ถ้าใครชอบก็ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ถ้าหากมีข้อสงสัยแล้วก็พิมพ์ถามในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ครับ สวัสดีครับ